เมื่อเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของมนุษยชาติ มันมีประวัติศาสตร์หลายส่วนที่สำคัญ แต่หนึ่งในจุดสำคัญและจุดตั้งต้นที่ของสายวิชาชีพและความรู้ต่างๆ นั่นมาจากกรีก เมื่อเราพูดถึงกรีกแล้วเราจะนึกถึงอะไรบ้าง เราก็ต้องนึกถึงตำนานเทพเจ้าของกรีก เช่นซุสโพไซดอนหรือเฮเดส แต่นั่นคือเทพหลักๆ แต่มีเทพองค์หนึ่งที่เป็นเทพหลักเหมือนกัน ชื่อว่าอพอลโล เทพอพอลโลคือเทพแห่งดวงอาทิตย์และศิลปะที่เป็นของผู้ชาย ซึ่งเราได้เห็นเทพอพอลโลอยู่ในหนึ่งสิบสองเทพโอลิมปัสอันยิ่งใหญ่ และถูกนำเสนอออกมาเป็นหนังหลายๆเรื่องหรือตำนานหรือนิทานต่างๆ ด้วยความโด่งดังของเทพอพอลโลที่สามารถอยู่ยงคงกระพันมาถึงยุคนี้ได้ จนมาถึงหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า Star Trek เป็นซีรีส์การผจญภัยของอวกาศ โดยมีกัปตันเคิร์กเป็นผู้นำ ในตอนตอนหนึ่งของ Star Trek ที่มีชื่อว่า The Broken Heart God ได้มีได้มีเรื่องเล่าประมาณนี้ว่า ยาน Enterprise ของ Star Trek นั้นได้บินไปเรื่อยๆจนไปเจอดาวดวงหนึ่ง แต่อยู่ดีๆ ยานก็ถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่าง จึงต้องลงไปสำรวจในดาวนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาแอบย่องไปดูเขาได้เจอกับเทพอพอลโลผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในดาวดวงนั้น เมื่อเขาได้เจอกับมนุษย์ เทพอพอลโลได้ดีใจ เนื่องจากเขาไม่ได้เจอมนุษย์มานานมาก ด้วยความที่เขายังอยู่ในสมัยเก่าที่เทพนั้นมีหน้าที่คอยดูแลและปกป้องมนุษย์จากภัยอันตราย โดยที่มนุษย์จะต้องบูชาศรัทธาในตัวเขา แต่ด้วยความที่พวกลูกเรือ Enterprise นั้นเป็นคนสมัยใหม่ที่มาจากที่มามีความเป็นอนาคตขึ้นมาหน่อย จึงไม่ได้เชื่อในเรื่องของเทพเจ้าอีกต่อไปแล้ว และไม่ได้ศรัทธา แต่ถึงอย่างนั้นเขาศรัทธาในอะไร เขาศรัทธาในความเป็นตัวเอง เขาศรัทธาในตัวของเขาและมนุษย์ ซึ่งเมื่ออพอลโลเห็นอย่างนั้น อพอลโลจึงจะปกป้องมนุษย์อีกครั้งเหมือนที่เขาเคยทำ โดยการไม่ให้ ลูกเรือของยาน Enterprise ไปไหน และจับผู้หญิงของ Enterprise คนหนึ่งมาเป็นนางบำเรอ ซึ่งแน่นอนว่าคนบนยานก็ไม่มีทางยอม กัปตันเคิร์กเลยพยายามหาวิธีหนีออกจากดวงดาวนี้ แต่สุดท้ายกลับทำไม่ได้ เพราะด้วยพลังอำนาจของเทพเจ้าที่มันยิ่งใหญ่มาก กัปตันเคิร์กจึงต้องใช้วิธีสุดท้าย นั่นคือการให้ยาน Enterprise ยิงลงมาใส่วิหาร จนวิหารถูกทำลาย ด้วยความที่วิหารถูกทำลาย อพอลโลจึงเสียใจและเหมือน อำนาจของเขาได้หายไปแล้ว อพอลเทพอพอลโลได้ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่ว่าตัวของเขานั้นที่เคยเป็นเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่กลับถูกกลับถูกไร้ศรัทธา ไม่มีใครศรัทธาเขาและรักในตัวเขาอีกต่อไปแล้ว ด้วย อย่างนั้น เหล่าชาว Enterprise เลยได้กลับบ้านไป แต่ก็ยังนับถือในตัวของเทพอพอลโล ไม่ใช่ในฐานะของเทพเจ้า แต่เป็นหนึ่งในฐานะคนที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่ทำให้พวกชาว Enterprise มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะอพอลโลด้วยครับ เพราะฉะนั้นศิลปะยุคเก่าจนถึงยุคใหม่เราก็ได้เห็นถึงความแตกต่างของการนำตัวละครนี้มาแล้ว เขาไม่ได้ศรัทธาในตัวอพอลโล แต่อพอลโลก็มีค่าต่อประวัติศาสตร์ของมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่คนแต่งพยายามจะสื่อในตอนตอนนี้ครับ